กอแก่มันทุกเม็ด หุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุยโกแก่มันทุกเม็ด หุยเล่หุยโกแก่ไหมคะกอแก่มันทุกเม็ด หุยเล่หุยหุยเล่หุยโกแก่มันทุกเม็ด
เนี่ยนะงานใหม่งานอะไรเนี่ย
คนเชียร์ถั่ว
ไร้สาระ
อะไรคนทำงานมาบอกไร้สาระเนี่ย
มีคนซื้อด้วยเหรอมาเต้นๆเนี่ย
วันนี้ขายไปได้เกือบร้อยกระป๋องแล้วเหอะ
จริงดิ
พอพี่แดนมานั่งเฝ้ามอนเนี่ยคนหายหมดเลยเนี่ย
อ้าวงั้นไปก็ได้
อ้าวจะไปไหน
จะไปสมัครงานไงทำไม
งานอะไร
ขายเครื่องกรองน้ำ
อืมที่ไหนอะโอปอ
เปล่าแบบที่เขาเดินขายกันอะ
จะไหวเหรอพี่แดน
ก็ว่าจะลองลองดูอะงานคงไม่สบายเหมือนของน้องมอหรอก
ฮะอะไรนะงานมอนนี่เหรอสบายเต้นทั้งวันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมต้องดูถูกกันด้วย
เปล่า
ที่เห็นกับที่คิดมันไม่เหมือนกันหรอกนะ
ไม่ใช่พี่ไม่ตั้งใจ
คิดว่างานแบบนี้มันสบายเหรอเรามาทำดูแล้วจะรู้สึก
โอ้อะไรเนี่ย
มอนว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อะไร
ไหนๆพี่ก็ยกเครื่องมันทั้งตัวแบบนี้แล้ว
ทำไม
มาลองเป็นพริตตี้ดูไหมล่ะ
ฮะ
ลองดูจะเป็นไรไป
โอ้ไม่อะพี่ทำไม่ได้อะ
พี่แดนพรุ่งนี้ต้องจ่ายค่าเช่าห้องแล้วนะ
เอ้าเกี่ยวอะไรอะ
แล้วบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์จ่ายหรือยัง
ยังอะจะเอาที่ไหนไปจ่ายอะ
แล้วยังจะเลือกงานอีกเหรอ
อืมไม่ใช่
มอนสอนว่าไงที่ให้ท่องทุกเช้ากับก่อนนอนอะ
เชื่อเมียเจริญทุกคนครับ
งั้นมอนจะนัดพี่ไปเจอคนคนนึงให้เขาแนะนำงานพริตตี้ให้พี่โอเคไหม
ใครอะ
เป็นเพื่อนของพี่แมวหลานพี่กรณ์น้องพี่แก้วญาติพี่กิ่งอีกทีอะเห็นเขาว่ากว้างขวางในวงการอะ
แล้วน้องมอนได้งานนี้จากเขาเหรอ
เปล่างานนี้มอนสมัครเอง
อ้าวแล้วจะดีเหรอใครก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันอะต้องลองไปเจอเขาดู
เฮ้ย
ชีวิตมันไม่มีทางเลือกมากหรอกนะพี่
เอ้าแล้วมันเป็นใครกันแน่เนี่ย
ฝากกดติดตามและกดระฆังแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเต็มดอยโพลีคลินิกนะครับ